ถ้ามีเงินก็คงดี
เอสเปรสโซ่หมดก็ถึงคิวคาปู
เขาว่าถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้าน กับคุณมีเงินหนึ่งร้อย คุณจะเอาเงินไปทำอะไร ลงทุนไหม
เล่นหวยจนหมดนะสิ
ลงทุนหมดไหมเองถ้าเป็นเองเองจะเอาไปลงทุนหมดไหม
<laughs> ไม่
หนึ่งร้อยบาทเองจะเหลือเองลงทุนไม่หมดอ่ะ
หนึ่งร้อยหรือ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยจะไปลงทุนอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
เออเองลงทุนได้ไหม ฮะ
เนาะคาปูเนาะ
มีคำพูดหนึ่งบอกว่า
คาปู เขาบอกว่ากระซิบให้เองบอกหวยอ่ะ
ต่อให้มึงมีหนึ่งหมื่นเนี่ยมึงก็ลงทุนหมด
คาปูเขาบอกให้กระซิบให้เองบอกหวยอ่ะ
มึงมีหนึ่งหมื่นมึงก็ลงทุนหมด มึงมีหนึ่งล้านมึงก็ต้องลงทุนหมดว่ะ
แล้วต้องต้อง ต้องกระซิบยังไงอ่ะแล้วข้าจะรู้ได้ไงว่าเองให้เลขข้าตัวไหนฮะคาปู ไม่รู้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ ดูนี่อเมเล่นเชือก เว้ยไม่ใช่อเมสิมอคค่า <laughs> อเม เขากินข้าวเองไม่กินเหรอ เองหลับตลอดเลยเหรอ หลับรอเหรอ มาค่า แมว มาค่ารู้จักชื่อตัวเองไหมเนี่ย รอไม่กินหมดแล้วก็ถึงคิวมอคค่าเอ้ยไม่ใช่ รอคาปูกินก่อน พอมอคค่ากินเสร็จก็ถึงอเมอเมนี่ไม่รู้จะกินหรือเปล่า มอคค่าอะไรเข้าปากเองฮะ <laughs> นะไม่กล้ากิน ต้องรอคิวอเมรอคาปูกินข้าวไม่ไหวอเมมากินอาหารเม็ดแหละ แต่ว่า ถ้ายืนมัน สุดๆเกินไปเปล่าทำไมไม่ขึ้นไปกินดีๆข้างบน <laughs> มายืนสองขากิน แอปเปิลชอบ ไปทำอะไรมา หืม จะไปไหน <laughs> มานอนเฉยๆเหรอ อิ่มก่อนคายก็นอนก่อนคาย เหงา เหงา เหงาเหมือนไส้อ่ะ